ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษครับ
ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เชียร์ทีมเดียวที่เชียร์มาตั้งแต่ต้นนะครับ ยังไม่เคยได้แชมป์เลยนะฮะคือทีม อังกฤษนะฮะเราเชียร์ทีมไหนแล้วก็เชียร์ทีมนั้นแหละครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็เชียร์ต่อไปครับ
คาดหวังว่าเขาจะเข้าถึงรอบลึกขนาดไหนครับ
ก็ขอให้เข้าถึงรอบอะไรนะแปดทีมสุดท้ายผมก็ดีใจแล้วครับ
บอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เชียร์ทีมไหนครับ
เอ่อเชียร์เยอรมันฮะ
ทำไมครับ
นะครับก็เอ่อเกิดมาก็เชียร์แต่เยอรมันครับนะครับเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรขาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเยอรมันเสื้อขาวก็เลยเชียร์เยอรมันครับ
คาดหวังว่าเข้าถึงรอบลึกขนาดไหนครับ
น่าจะนอนมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเอ่อในรอบหลังๆจะมีพระนำหรือเปล่านะครับ
ยังไงก็เยอรมันทีมเดียว
ครับผมทีมเดียวครับเยอรมันในดวงใจครับ
บอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทีมในดวงใจคือทีมไหนครับ
อังกฤษครับ
ทำไมครับผม
เพราะว่าเรียนที่อังกฤษครับ <laughs> แล้วก็คลุกคลีกับเอ่อพื้นเมืองอังกฤษดี แล้วก็ไปดูบอลที่อังกฤษค่อนข้างบ่อย ก็เลยชอบเอ่อทีมอังกฤษครับเชียร์ทีมอังกฤษ
เสน่ห์ของบอลอังกฤษคืออะไรครับ
เสน่ห์ของบอลอังกฤษคือผู้เล่นครับผู้เล่นหน้าตาดี <laughs> แล้วก็มีเทคนิคที่ดีด้วยครับ
อย่างไงก็เชียร์ทีมนี้
เชียร์ทีมนี้ครับ